สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับจากหน้าปกก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำรถถังจาก ลังกระดาษครับ
คุณกำลังรับชม ห้าห้าห้า Infinity
ไอ้ที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำเนี่ยมันเป็นแค่ของเล่นครับแต่ถ้าเกิดอยากจะซึมซับดำดิ่งลงไปในเรื่องของรถถังจริงๆต้องเจอเกมนี้ครับนี่คือเกมรถถังที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เพื่อนๆเคยนึกภาพว่ารถถังจะต้องอุ้ยอ้ายเชื่องช้าขอให้เพื่อนๆลืมความคิดนั้นไปเลยครับเพราะรถถังที่เพื่อนๆจะได้เล่นในเกมนี้สามารถวิ่งเร็วยิงปืนใหญ่กระโดดพุ่งชนการเล็งยิงจากระยะไกลเรียกได้ว่ายิงเล็งยิงยิงและยิงเพราะนี่คือ World of Tanks พี ซี ครับ ว้าวนั่นแหละครับนี่คือเกมที่ผมจะมาเล่นเพื่อนในวันนี้นะครับ World of Tanks พี ซี ครับบอกเลยนะครับว่าเกมนี้มีผู้เล่นทั่วโลกกว่าหนึ่งร้อยล้านคนครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแล้ววันนี้ผมก็จะไปชวนเพื่อนๆเล่นกับผมครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกระดับนี้มีคนเล่นเยอะแยะแต่เล่นฟรีนะครับเล่นฟรีทุกคนสามารถโหลดมาและเล่นได้เลยครับความเฟี้ยวของเกมนี้ที่ทำให้ผมหลงไหลมากๆก็คือมีรถถังให้เราเลือกมากกว่าห้าร้อยแบบครับเรียกว่าชอบแบบไหนก็เลือกไปลุยได้เลยครับรูปแบบของฉากให้เล่นก็มีมากกว่าสี่สิบแบบด้วยครับเรียกได้ว่าเล่นได้ไม่เบื่อแต่ที่ผมชอบมากอันดับหนึ่งของเกมนี้เลยครับก็คือความสมดุลของเกมครับสายฟรีก็สามารถเป็นผู้ชนะได้ครับถ้าเกิดเราฝึกฝนให้เก่งและวางแผนได้ดีมากพอครับคนก็ถึงเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั่วโลกไงแหละครับเดี๋ยวเพื่อนนะว่าเฮ้ยพี่โมเขาจ้างมาพูดหรือเปล่ามาที่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักตาหนึ่งครับมาเดี๋ยวตัดไฮไลท์สั้นๆมาให้ดูนะครับอ่ามาครับนี่ครับหน้าแรกของเราครับดูที่มุมซ้ายบนนี่ครับนี่ครับชื่อของผมจริงๆครับ ห้าห้า Infinity C เห็นไหมครับบอกแล้วว่าเล่นจริงๆครับอันนี้มาทีนี้ครับก็นี่คือเป็นส่วนด้านหน้าด้านแรกของเราครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นรถถังทั้งหมดที่ผมสะสมมาได้ครับก็ได้มาในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้มากเท่าไหร่นะไม่มีอะไรมากเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไปเล่นออกรบปั๊บตัวนี้ก็รอแป๊บหนึ่งครับให้เขาจับหาผู้เล่นให้ครบทีมก่อนนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับคือการชนะทำได้สองแบบครับยึดธงฝั่งตรงข้ามกับยิงคู่ต่อสู้ให้หมดนะครับซึ่งอันนี้มาเราก็มาดูกันเลยนี่เจอแล้วตัวหนึ่งครับมาแล้วนั่นอยู่อยู่ไกลๆนี่ไงอีตึ้มอีไปโดนหลบไปได้ครับอู้น่าจะไกลเกินไปดูแล้วโดนไหมเอ้ยโดนแม่แม่นจริงๆครับปึ๊บไปอือผมว่ามันไกลไปเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆหน่อยดีกว่านะครับเราต้องแบบเอามันแม่นยำอันนี้เนี่ยเข้ามาอ้าวเข้ามาหาเองนะครับพาแล้วเพื่อนเข้ามาในดงฝั่งเราเลยไอ้มาเอาอุ้ยวิ่งอย่างนี้เสร็จสิครับ ลุยลุมตะลุมบอลยิงตึม ไปเอ้ยเติมอีกดอกหนึ่งได้แล้วแน่นอนปุ้มเรียบร้อยครับมา วู้มาเฮ้ยนั่นไงอยู่ไกลๆนะอีแบบแบบแบบเปิ้มนั่นไงโอ้โหวิ่งมาตรงๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้คนนี้เปรี้ยวจริงๆเลยวิ่งมากลางแจ้งอย่างนี้จะเหลืออะไรครับ ปกติเล่นเกมนี้มันต้องค่อยๆหลบครับเฮ้ยไม่โดนไม่โดนอีกทีนึงอีกทีนึงโดนดิ เฮ้ยยิงนำไปโดนนิดนึง อีกแล้วปึ้มเรียบร้อยวู้ได้หนึ่งนี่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 เห็นหลบอยู่หลังบ้านนี้แน่นอนแอบปึ๊บอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โห มันหลบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ตรงนี้ครับคิดว่าจะรอดเหรอเพื่อนมารุมมาแล้วนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเข้ามาตะล่อมรุมข้างเลยเอาเข้าไปตั้นเลยครับอ่า ไปเลยดีกว่ามาเพื่อนมาเยอะแล้วครับเราบูได้ไม่กลัวแล้วครับถ้าอยู่คนเดียวอาจจะต้องกลัวหน่อยหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเจอปึ๊บเอาแล้วเอาลุมตะลุ่มปึ๊มตึมอืมชนเลยบึ้ม ฮู้ ฮู้มันสะใจจริงๆตอนระเบิดเนี่ยแน่หลบหลังบ้านเหรอเอ้ยเอ้ยเห็นเห็นอย่ามาหลบอย่ามาหลบปึ้มยืนยิงเลยสักแน่แน่ถอยไปไหนไอ้ไหนอีกดอกนึง เร็วดิอึ้มเรียบร้อยวู้ วู้ เอาตัวสุดท้ายแล้วตะลุมบอลยิงมาเลยเอาไปแล้วอึ้ม อะไรอีกนิดเดียวนิดเดียวปึ้มเออลุมตะลุมเลยไม่ต้องกลัวสุดท้ายแล้วอย่างนี้ยังไงก็ตายยังไงก็ไม่รอดยิงสวนมาก็หลบครับยิงก็ถอยยิงก็ถอยจังหวะนี้วู้เรียบร้อย เรียบหมดยังเห็นไหมหมดใช่ไหมเย้ชนะแล้วครับวู้เห็นไหม มันมากบอกเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองเล่นปุ๊บจะโงหัวไม่ขึ้นเลยครับแต่อยากเล่นมันทุกวันทุกเวลาเลยครับมันติดมากจริงๆมันสนุกมากจริงๆครับเกมนี้ถ้าเกมนี้เขาไม่ดีจริงเขาไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันมาได้ถึงสิบปีแล้วครับปีนี้คือครบรอบสิบปีของเกม World of Tanks แล้วนะครับโหดมากครับซึ่งแน่นอนครับผมมาแนะนำเพื่อนๆแบบนี้ต้องมีอะไรดีๆมาฝากครับเพียงเพื่อนๆกดเข้ามาสมัครเล่นที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเพื่อนๆจะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ครับเพื่อนๆจะได้รถถังระดับพรีเมียมที่จอดรถถังเพิ่มคนขับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น premium user เจ็ดวันรวมไปถึงทองห้าร้อยแท่งด้วยครับโอ้โห แล้วจะเริ่มจากศูนย์ทำไมล่ะครับที่สำคัญทั้งหมดนี้คือฟรีครับย้ำว่าฟรีนะครับเพียงที่กดใต้ลิงก์วิดีโอของผมหรือถ้าเพื่อนๆสมัครที่อื่นครับให้พิมพ์คำว่า TANKTASTIC นะครับที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับแต่เพื่อนๆทำตามที่ผมบอกเพื่อนๆจะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ครับเรียกได้ว่าเข้าเกมมาปุ๊บไปลุยกับเขาได้เลยว้าสุดยอดมากถ้าเพื่อนมองหาเกมไหนสักเกมที่จะเล่นผมแนะนำเกมนี้ครับแล้วเพื่อนๆจะลืมเกมอื่นไปทั้งหมดเลยครับเพราะนี่คือ World of Tanks พี ซี ครับโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะผมรออยู่ในเกมเจอผมเมื่อไหร่มายิงผมได้เลยนะครับ <laughs> อ่ามาผมแนะนำรถถังของจริงที่เป็นเกมเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาทำรถถังที่เป็น DIY เหมือนที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นกันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่ม DIY รถถังจากลังกระดาษกันเลยครับอุปกรณ์ที่ใช้ อุปกรณ์ที่ใช้ทำก็มีไม่มากนะครับแค่มีกระดาษลังไม้บรรทัดคัตเตอร์และปืนยิงกาวร้อนครับซึ่งไม้บรรทัดนี้ถ้าเกิดว่ามี cutting mat แบบผมไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเอาไว้วัดขนาดวัดจาก cutting mat ได้เลยครับมาเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกก็วัดขนาดครับกะไว้ให้ได้เท่านี้เลยนะครับผมเขียนข้อมูลหมดแล้วครับด้านความยาวสามสิบสองเซนนะครับความสูงก็แบ่งเป็นโซนเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับตามที่ให้เลยครับแล้วก็เขียน mark ไว้ตามจุดที่ผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับพับครับตรงนี้ครับทำทั้งหมดทุกอันเลยนะครับทำตามนี้เลย แล้วเราก็ตัดกระดาษออกมาตามที่เรา mark ไว้เลยครับซึ่งตรงนี้จริงๆจะใช้กรรไกรก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากให้สวยงามผมแนะนำให้ใช้คัตเตอร์ครับเพราะว่ามันจะตรงแล้วมันจะเรียบเนียนสวยกว่านะครับมาตัดออกมาเป็นชิ้นๆเลยครับ อ่าจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมบอกใบ้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่านี่จะเป็นตัวหลักของรถถังเราครับอันนี้เป็นตัวต่อกับปืนข้างบนแล้วก็นี้เป็นตัวเหมือนแบบที่โดดขึ้นมาจากชั้นรถถังอ่ะเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะแล้วก็ส่วนสองอันนี้จะเอามาทำเป็นล้อครับอ๋อเป็นล้อแบบล้อสายพานอย่างนั้นนะครับมาในขั้นแรกเรามาเตรียมล้อกันก่อนเลยครับอันนี้ออกไปก่อนนะครับอ่ะนี่ลงล้อตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับด้านในกระดาษลังมันจะเป็นแบบขยิกขยุยอย่างเงี้ยนะครับนี่อ่าตรงนี้นะครับเราต้องลอกมันออกครับลอกมาเพื่อเอาเฉพาะแผ่นข้างในให้มันเป็นเหมือนสายพานหน่อยนึกออกใช่ไหมครับต้องลอกออกดีๆนะค่อยๆลอกออกแบบใจเย็นๆนะครับลอกตรงนี้แบบแล้วก็เคลียร์ให้มันสวยงามนะครับทั้งแผ่นนี้เลยนะครับอ่าลอกไปเลย เราก็จะได้ออกมาเป็นล้อสองเส้นแบบนี้ครับตรงนี้ก็พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาทำตรงส่วนบนสุดตรงที่ใส่หัวปืนใหญ่ของเราแล้วกันนะครับตรงนี้เห็นไหมที่เรา mark ไว้เนี่ยครับพับตามรอยที่เรา mark ไว้เลยครับแต่ก่อนพับครับก็เจาะก่อนก็ได้ครับมันจะง่ายดีครับวาดวงกลมลงไปตรงกลางนะครับประมาณนี้ก็ได้ครับแล้วก็เจาะรูเลยครับนี่คือเทคนิคในการเจาะรูของผมนะครับมันก็จะได้เป็นรูกลมๆที่สวยงามนะครับคือบางทีก็ต้องประยุกต์ใช้ครับถ้าบางทีเราไม่มีคัตเตอร์หรือว่ามีดที่มันเป็นรูใหญ่ๆหน่อยนะครับก็ใช้วิธีนี้แหละครับเอาน็อตที่มันใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะครับไม่อยากให้ใหญ่ก็ขยายเพิ่มได้นี่ขยายไปเลยครับ จับขยายเลยโอเคแล้วก็จะได้รูมาแล้วครับจากนั้นเราก็พับตามรอยที่บอกนะครับนี่พับไปเลย พับตามรอยอย่างนี้นะครับนี่ ได้เป็นอย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วก็ติดกันด้วยกาวร้อนครับ จากนั้นก็หาเศษของกระดาษอะไรก็ได้ครับที่เมื่อกี้เราลอกออกจากข้างๆก็ได้ครับแปะลงไปเพื่อปิดด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ยิงกาวไปก่อน แล้วก็ตัดตามรอยให้สวยงามครับ นี่ก็จะได้เป็นตามรูปเราอย่างนี้เลยนะครับทำอีกด้านเหมือนกันเลยปิดสองข้างเลยครับนี่ได้แล้วครับอันนี้ก็จะได้และส่วนหัวของรถถังด้านบนนะครับนี่ตรงนี้เสร็จแล้วก็วางพักไว้กับเพื่อนก่อนนะครับที่ทำเสร็จก่อนอ่ะต่อไปก็จะเป็นท่อนนี้ครับฐานของหัวเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับเราก็เหมือนเดิมครับนี่จะพับตามรอยที่เรา mark ไว้นะครับพับลงไปครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับจะตรงไม่ตรงอะไรมันสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้มันไม่มีปัญหาครับมันแล้วแต่เป็นขนาดนะครับมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่อันนี้แนะนำให้สองข้างมันเท่ากันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวฐานที่ตั้งอย่างนี้ควรจะให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ได้ครับเท่ากันสองข้างครับก็เหมือนเดิมครับเอากระดาษโซลิดที่เราตัดไว้แล้วเนี่ยก็มาแปะด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับมาแปะด้านข้างตรงนี้ปิดไว้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับให้ดีนะครับตรงนี้จะให้มันเป็นแบบแนวตรงนะครับก็ตัดส่วนที่เกินออกไปครับตรงส่วนโค้งนี้ก็สำคัญนะครับมันจะเป็นความสวยงามของรถถังเราเลยครับตรงนี้ตรงโค้งตัดให้ดีนะครับอย่าให้มันเหลี่ยมให้มันโค้งๆไปเข้าไปชึบ โอเคเมื่อเสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนึกออกไหมตรงนี้ตรงไหนก็คือตรงนี้วางไว้แล้วก็อันนี้ติดข้างบนเป็นหัวรถถังไงแล้วเดี๋ยวเราก็หาปากกระบอกปืนใส่ตรงนี้อ่าพอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับก็จับพักไว้ก่อนกับพักพวกที่เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับอ่าทีนี้มาดูตัวรถถังใหญ่หลักของเรานะครับนี่ตรงนี้เพื่อนๆจะได้หายข้องใจแล้วครับว่าที่เรา mark ไว้ตรงนี้คือเพื่ออะไรครับเพื่อพับให้มันเป็นรอยเป็นเว้าเป็นโค้งตามรถถังนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการพับผมแนะนำว่าให้เอาด้านหลังครับเพราะว่าเราพับลงไปด้านนี้จะได้ออกเป็นสีเดียวกันนะครับในกรณีที่ไม่ทำสีนะอ่าก็ทำแบบนี้ทำด้านหลังจะดีกว่านะครับเราก็จับพับซะใกล้ดีใช้ไม้บรรทัดครับมันจะได้ง่ายกว่าครับโค้งไว้ก่อนนะครับตามที่เรา mark ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงหัวกับท้ายนี่ผมแนะนำว่าให้กดให้ลีบไปเลยครับหัวกับท้ายทั้งสองข้างกดให้ลีบไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลในการตอนติดนะครับกดให้ลีบไปอย่างนี้นะครับจากนั้นดูนี่ครับด้านซ้ายกับด้านขวาให้เป็นหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้ที่เรา mark ไว้ที่มีใกล้ๆสองอันครับอันนี้อันไกลนะไม่ใช่ครับเอาอันใกล้ๆนะครับเรายิงปืนกาวใต้ที่หนึ่งอันไกลนี่ครับเพื่อเอาฝั่งนู้นมาติดครับ ม้วนอีกฝั่งหนึ่ง มาติดครับ จึ๊บอย่างนี้ครับอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมนี่เริ่มดูรถถังแล้วเห็นไหมครับอ่าติดข้างบนกลับลงมาด้วยครับนี่ ลงมาครับซึ่งตรงนี้ครับเรากดให้แน่นไปเลยครับกดให้แน่นมันเป็นกระดาษลังครับพอกดให้แน่นปุ๊บมันจะบี้ลงไปครับแล้วมันจะขนานเสมอพื้นครับถ้าเราไม่กดแน่นๆครับมันจะแบบโดโดอยู่ครับเวลาเราวางรถถังมันก็จะไม่เรียบเสมอกันนะครับเราต้องกดให้แน่นๆครับกดกดลงไปแน่นๆนี่ครับก็ได้เป็นตัวฐานรถถังออกมาแล้วครับภาพบอกใช่ไหมต้องจับให้ดีนี่นี่นี่อ่ะนะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับหากระดาษมาปิดทั้งสองข้างให้สวยงามครับเพื่อในการตกแต่งต่อไปนะครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่ก็ได้เป็นตัวรถถังมาแล้วนี่ตัวหลักของเรานะครับอ่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับจะได้ออกมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาต่อกันเลยครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะด้านไหนได้ด้านด้านหลังครับส่วนตัวผมมองว่าอันนี้เป็นด้านหน้านะเหมือนว่ารถถังมันชูขึ้นอย่างนี้นะเดี๋ยวใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้นะเราเลือกนี้ด้านหน้าปุ๊บแล้วก็เอาวางต่ออย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้อ่านึกว่าบอกใช่ไหมครับนี่เป็นรถถังแล้วเดี๋ยวใส่ล้อใส่ปากกระบอกปืนก็จบครับสุดยอดตรงนี้เราก็ติดเข้ากันเลยครับ เยื้องมาข้างหลังนิดนึงก็ดีครับปึ๊บ เล็งให้ดีๆนะครับปึ๊บส่วนในตัวปืนนี้ให้เราเยื้องมาข้างหน้าครับลักษณะเป็นแบบรถถังนะครับเราเลือกอันที่เหมาะนะคือรูปทรงการทำมาแต่ละครั้งมันก็จะไม่เหมือนกันนะเราก็เลือกได้นะว่าจะเอาด้านนี้หรือว่าด้านนี้ก็ได้แล้วแต่ความสวยงามความเหมาะสมครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปดูเอาเองนะครับของผมมาเป็นด้านนี้แล้วกันนะครับเฟี้ยวอยู่ ปึ๊บอ่า โอเคครับเรียบร้อยครับนี่เห็นไหมดูออกใช่ไหมครับว่าเป็นนี่รถถังแล้วอ่าตอนนี้ก็เหลือใส่ล้อครับก็ง่ายๆเนาะแล้วก็ล้อผ้าตรงนี้ทั้งสองข้างแค่นี้เลยอ่า แต่ก็ตรงนี้ครับถ้าเกิดมันยาวเกินไปก็ตัดออกนิดนึงงั้นเดี๋ยวมันเหลื่อมล้ำกันแล้วมันจะไม่เป็นทรงครับให้มันแบบเหลื่อมนิดเดียวพอครับแล้วก็เหมือนเดิมก่อนที่จะทากาวครับขยี้มันครับ ขยี้มันนิดนึงเพื่อให้มันแบนลงไปครับไม่ให้มันออกมาเกินเพื่อนครับอ่า โอเคนี่ครับเราก็ได้รถถังที่เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับเป็นไง โอ้ยยังยังยังลืมลืมตัวกระบอกปืนตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวใส่กระบอกปืนนิดนึงนะครับการทำปากกระบอกปืนก็เอากระดาษก่อนอันนี้ที่เราลอกออกมาแล้วนะครับที่มันอ่อนที่สุดนะไม่ใช่เอาที่มันเป็นหยักๆนะเอาด้านที่อ่อนที่สุดเลยนะนะประมาณนี้แล้วกันนะ อ้าวขาดอีก เลือกมาที่ยาวๆหน่อยให้พอสวยหน่อยนะครับแล้วก็ม้วนเข้าไปเลยครับตรงนี้เนี่ยขั้นต้นต้องเล็กสุดเลยนะครับเพราะว่าช่องที่เสียบปืนของเรามันค่อนข้างเล็กนี่ครับต้องทำให้เล็กที่สุดจะได้เสียบเข้าได้นะครับแล้วก็ค่อยขยายใหญ่ขึ้นครับเหมือนตามรูปทรงปืนจริงๆนะครับตอนท้ายทำให้ตรงครับเพราะปืนกระบอกปืนมันตรงนะถ้าทำเป็นแหลมๆมันก็จะผิดวิสัยไปใช่ไหมครับตอนท้ายต้องทำให้เป็นแนวระนาบตรงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้ารูไปเลย นี่ครับโอเคก็จะได้รถถังเป็นปืนอย่างนี้เดี๋ยวว่า แล้วก็เหมือนเดิมถ้าอยากให้สวยก็ปิดปากกระบอกหน่อยก็ได้หรือถ้าจะไม่ปิดก็ได้นะอันนี้ไม่มีปัญหานะครับจะปิดไม่ปิดแล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ปิดดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวทิ้งไว้นานๆมันจะเป็นสกปรกข้างในซะแล้วเปล่าๆนะครับปิดไปเลยดีกว่านะครับสำหรับผมครับแนะนำนะครับเพราะวันนี้ก็เหมือนเราไว้ตั้งโชว์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับนะก็คงไม่ได้เอาไปเล่นไปอะไรมากหรอกโอเคนี่ครับตรงนี้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นครับก็คือรถถังมันต้องมีล้อใช่ไหมครับตรงนี้ยังไม่มีล้อครับเราก็หาล้อมาใส่มันสักหน่อยครับอันนี้แล้วแต่ครับถ้าเราอยากทำเป็นหลายๆล้อเล็กๆก็ใส่ไปสักสี่ห้าอันได้หรือทำล้อใหญ่ก็อาจจะแค่สองหรือสามก็ได้นะครับแต่ที่ดูขนาดนี้นะถ้าเกิดล้อใหญ่หน่อยสักสามน่าจะสวยนะครับเราก็มาทำล้อกันครับในการทำล้อนะครับเราก็กระดาษลังเหมือนเดิมแหละปกแล้วทุกอย่างคือทำจากกระดาษลังหมดเลยครับแล้วฉีกออกมาครับฉีกออกให้มันเป็นแนวหยิกๆอย่างนี้นะครับแล้วเวลาตัดครับเราควรต้องตัดแนวขวางกับรอยเส้นครับแล้วอย่าไปตัดเอาความยาวตามเส้นอย่างนี้นะครับไม่งั้นมันออกไม่เป็นล้อครับตัดตามแนวอย่างนี้นะครับให้มันยาวหน่อยหนึ่งครับบูมนี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ม้วนม้วนเข้าไปเลยเดี๋ยวม้วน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 ถ้าอยากได้เล็กก็ม้วนเล็กๆหน่อยนะครับปื้มนี่เห็นไหมมันจะเป็นวงสวยงามอย่างนี้ครับแล้วเข้าไปติดนี่เห็นไหมครับจะเป็นล้อครับแล้วก็ติดทั้งสองด้านเลยนะครับนะตัดไปเลย
Two thousand years later.
อ่านี่ครับเสร็จแล้วครับตรงตัวล้อนี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับทั้งสองข้างเห็นไหม นี่อันนี้ก็คือเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับรถถังของเราครับนี่ นะอ่าเป็นไงนี่สุดยอดปะล่ะไม่น่าเชื่อเลยนะกว่าจะทำงาน DIY ได้หนึ่งงานดูรอบๆตัวผม ดูรอบๆสภาพโอ้โห
นี่ที่เท้า
เออข้างล่างข้างบนก็ดูดิ โอ้ เหนื่อยมากนะนับถือเลยพวกคนที่ทำ DIY เป็นแบบเป็นช่องหลักเป็นชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยโอ้โหเก่งมากๆเลยอ่ะเหนื่อยนะทำเกือบครึ่งวันได้อ่ะแต่สุดท้ายก็ทำได้จนได้นะครับนี่กับรถถังของเราครับเป็นไงล่ะ แต่ซึ่งแค่นี้ครับแค่รถถังเป็นลายลังกระดาษนี้มันไม่พอสำหรับผมครับสำหรับผมมันต้องเฟี้ยวกว่านั้นครับวันนี้ครับผมจัด นี่ครับจัดสีสเปรย์มาครับเป็นสีเงินแบบสะท้อนแสงนี้ด้วยอ๋อซึ่งเอามาดูกันนะครับว่าเราถ้าเกิดฉีดรถถังออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นไงเป็นรถถังแบบรถถังชุบโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเฟี้ยวน่าดูเลยนะครับต่อไปเพ้นสีรถถังกันวู้ อ่าโอเคในการฉีดสีสเปรย์อย่างนี้ครับอันตรายนะครับเราต้องใส่ผ้าปิดปากไม่งั้นเดี๋ยวจะอันตรายเดี๋ยวมาสูดดมเข้าไปนะครับ เฮ้ย เอ้า มองไม่เห็นอย่างนี้ทำทำงานไงเนี่ย เอ้า เอ้า ไม่ขัดหน่อยเหรอ
ฉันจะไม่ทัก
ว้าเหนื่อยจังเลยตากล้องคนนี้
ฉันจะไม่ทัก
ช่วยทักฉันหน่อยเฮ้ยผิดอะไรก็ว่าไปแหมอ่า
ก็ดูไงว่ามันจะเล่นไปได้ถึงไหน
อ่ามานี่ตรงนี้ครับเรามาพ่นกันเอาที่รองพื้นซะหน่อยนะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวปิดไว้อ่าเดี๋ยวรองพื้น
<laughs>
เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวโต๊ะเลอะอ่าโอเค
อ๋อ อ๋อ เขาต้องคู่กับรถถัง
โอ้ว้าวสวยอ่ะ
อืม
นี่เป็นสีเงินบอกแล้วเหมือนจากโลกอนาคตเลย
อืม
โอ้เฮ้ยสวยมาก อย่างนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันแห้งเสร็จเรียบร้อยกันดูว่าเป็นยังไงเฟี้ยวแค่ไหนโอ้โห
Three hundred forty-six minutes later.
ว้าวเป็นไงล่ะอย่างงามเลยอะดูดิโอ้โหแค่สีกระป๋องเดียวนี่เปลี่ยนชีวิตเลยสวยมากเป็นรถถังจากโลกอนาคตเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยคือบางคนอาจจะไม่ชอบสีนี้จะชอบสีอะไรก็เลือกไปเลยครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีทองอะไรเอาไปเต็มที่เลยครับผมเลือกอันนี้เพราะมันเป็นสะท้อนแสงไงมีสีเดียวเลยจริงๆในใจนะอยากได้สีทองสะท้อนแสงมันไม่มีอ่ะก็เลยได้เป็นสีเงินสะท้อนแสงแต่ก็โอเคถือว่าสวยงามมากเหมือนรถจากอนาคตดูเลยไม่บอกเลยไม่รู้เลยว่าเป็นรถถังนะเนี่ย
แล้วมันเห็นเป็นรถอะไร
งงดิงงใช่ไหมเออคนคนพูดก็งงเนี่ย
เอองง เออ
<laughs> อ่ะแต่อันเนี้ยไม่ต้องงงแน่นอนครับในต้นเกมที่ผมให้ดูไปเกมเกี่ยวกับรถถังเห็นไหมครับถ้าคุณเป็นสาวกรถถังนะครับเข้าไปเล่นเลยครับ World of Tanks ครับโหลดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับอันนั้นก็คือไปเล่นเป็นรถถังจริงๆเลยมีให้เลือกเยอะแล้วก็ยิงกับคนอื่นให้สนุกเต็มที่เลยครับแต่ส่วนอันนี้เป็น DIY ครับทำแล้วก็เอาไว้ตั้งโชว์ที่บ้านได้นะครับนี่ ก็หวังว่าจะเป็นแนวไอเดียให้เพื่อนๆไปต่อยอดได้นะครับบางคนอาจจะมีไอเดียที่ create มากกว่าผมอาจจะทำเป็นรถถังหลายๆรูปแบบได้ครับอันนี้เป็นแบบขั้นพื้นฐานเบื้องต้นเลยครับแบบง่ายๆแบบ basic ขั้นสุดเลยนะครับอ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับยังไงก็อยากดูผมทำอะไรอีกก็ขอมาได้นะเหมือนแบบเออพี่ผมอยากดูทำเป็นยานอวกาศอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะไปศึกษาแล้วก็เอามาสอนแล้วกันนะครับว่าทำยังไงได้โอเคอยากได้อะไรขอมาบอกมาเดี๋ยวจัดให้ได้นะครับวงเล็บถ้าทำได้นะ <laughs> ถ้ามันไม่ยากเกินไปไงเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปเล่นรถถังดีกว่าเหมือนแบบเราย้อนกลับไปวัยเด็กใหม่เนาะแอดปุ้ง เอามานี่ไปละสวัสดีครับมาไปมาสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
คนละเรื่อง <chuckles>